หลังจากที่แพทได้รับอิสรภาพ กลับเข้าสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นของครอบครัวแล้ว เขายังได้รับการต้อนรับจาก FC จากแฟนคลับที่ยังเหนียวแน่นรอการกลับมาของแพท และได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่หลายค่ายให้โอกาสในการสนับสนุนด้านดนตรีหรือเพลงที่แพทรักในชีวิต แล้วร้านกาแฟของแพทล่ะ เรามาติดตามกันจ้า
ร้านกาแฟร้านนี้เป็นของคุณอาที่ตั้งใจจะส่งมอบต่อให้ผม อยากจะให้มีอาชีพรองรับในอนาคตนะฮะแต่ก็ได้ทราบข่าวมาตลอดนะครับว่ามีแฟนคลับนะครับ FC ต่างๆแวะเวียนเข้าไปอุดหนุน เบื้องต้นเนี่ยผมได้ปรึกษากับทางครอบครัวแล้วก็ทางคุณอาแล้วว่าผมอาจจะนำผลงานศิลปะ ภาพเขียนเนี่ยแวะเวียนเข้าไป ติดแสดง จริงๆแล้วผมรักงานเพลง เริ่มมีการพูดคุยกับสมาชิกในวง Power Pat แล้ว ผมคิดถึงบรรยากาศการเล่นดนตรีแบบเป็นวงมานานมาก ระหว่างที่ผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยทางคุณอาเขาเป็นห่วงนะฮะเพราะว่าท่านไม่ได้มีลูก แล้วก็รักผมเหมือนลูกคนหนึ่งก็คิดว่าเฮ้ยถ้าผมออกมาแล้ว อยากจะให้มีอาชีพรองรับในอนาคตนะฮะเพราะว่าเขาก็ไม่ทราบว่าเราออกมาเราจะได้มีงานในวงการเหมือนทุกวันนี้ฮะเป็นเรื่องที่ทุกคนคาดไม่ถึงนะครับ เขาก็เตรียมไว้ว่า ร้านเนี่ยจะยกให้ผม ทีนี้เนี่ยผมได้เข้าไปดูแล้วฮะก็เป็นร้านที่น่ารักร้านหนึ่งแล้วก็ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมบอกตรงว่าผมไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำร้านกาแฟหรือว่าการชงกาแฟเลยนะครับ ก็ต้องฝึกหัดต้องไปเรียนรู้เพียงแต่ว่าช่วงนี้ผมยังไม่มีเวลาเพียงพอนะฮะก็หลังจากนี้ก็น่าจะ ถ้างานเริ่มเพลาๆลงไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีเวลานะครับ ช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสได้เข้าร้านนะครับ แต่ก็ได้ทราบข่าวมาตลอดนะครับว่ามีแฟนคลับนะครับ FC ต่างๆแวะเวียนเข้าไปอุดหนุน แวะเวียนเข้าไปเก็บบรรยากาศลงรูปใน IG หรือในเฟซอะไรต่างๆ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย บอกตรงว่าก็เป็นคนไม่ได้ว่าทานกาแฟอะไรประจำอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผม ครับก็ต้องค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปครับ คุณอาสอนครับคุณอาสอนนะ มันก็จะมีขั้นตอนอะไรของเขาอยู่ครับผมว่าไม่น่าจะยากเกินไปถ้าเราตั้งใจที่จะเรียนรู้นะครับ เรื่องร้านเนี่ยนะครับผมเบื้องต้นเนี่ยผมได้ปรึกษากับทางครอบครัวแล้วก็ทางคุณอาแล้วว่าผมอาจจะ นำผลงานศิลปะ ภาพเขียนเนี่ยแวะเวียนเข้าไป ติดแสดงนะครับ ทั้งบริเวณร้านกาแฟแล้วก็บริเวณร้านข้าวฝั่งตรงข้ามด้วย ก็อยู่ในขั้นตอนที่กำลังคัดเลือกรูปอยู่นะครับ ก็สำหรับ FC ที่แวะเข้าไป นะครับไปอุดหนุนกาแฟแล้วก็อาจจะได้ชมงานศิลปะของผมด้วย เบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะนี้ที่คิดวางแผนกันไว้ครับ จริงๆแล้วผมรักงานเพลง ผมรักงานดนตรีใช่ เพราะว่าดนตรีมันคือชีวิตของผมอยู่แล้ว ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เติบโตมาเข้าวงการมาคนก็รู้จักกับเราจากเพลง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราโฟกัสหลักๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องงานเพลง นะครับ เบื้องต้นก็เริ่มมีการพูดคุยกับสมาชิกในวง Power Pat แล้ว นะครับ จะมีการคุยกันแบบเห็นหน้าเห็นตากันจริงๆเนี่ยภายในสัปดาห์นี้นะครับ แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการคุยนะครับ ยังไม่ได้มีข้อสรุปว่าเอ๊ะเราจะทำกันยังไงเมื่อไหร่กับที่ไหนอะไรยังไงนะครับ เบื้องต้นน่าจะเป็นการพูดคุยเรื่องของ พบปะแบบฉันเพื่อนฉันมิตรมากกว่า เพราะเราไม่ได้เจอพูดคุยกันพร้อมหน้ามานานมากครับ ก็ลองติดตามข่าวความเคลื่อนไหวของวงดูครับ ผมรัก การเล่นดนตรีและผมคิดถึงบรรยากาศการเล่นดนตรีแบบเป็นวงมานานมาก ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ทุกอย่างมันต้องปรับต้องอะไรเยอะครับ